มาย่างเล่นวัดป่าจ้าวัดป่าหลวงปู่สร้อย
กินได้เพิ่ม บอกเจ้าของ
อะไร
หมาไหม
กินเลอะเทอะ
แตงโม แตงโมไอติมอร่อย
ไหนหันมาสิ
<laughs> แตงโมไอติมอร่อย
<laughs>
ลองชิมดู
ลองชิมดูคนว่า
ของปลอมแล้วเนาะ
เราเห็นยังแล้วเนี่ย <laughs>
เอาหัวตัง
พี่น้องระวังหัว พาพี่น้องมาเที่ยว เที่ยวชมเดินชมวัดป่าพี่น้อง เนี่ย รอบๆมากลางคืนนะมากลางคืนนะพี่น้องมากลางคืนสิร้อน ถ้ามากลางคืนนี่ ใครกล้าเดินย่ามคืนมาโลดพี่น้อง
มีเสียงไหม
พูดนะสามารถย่ามคืนผุนห้องน้ำ
ห้องน้ำ
<laughs> ห้องน้ำอยู่พุ่นเด้อ แต่ถ่ายบริเวณรอบๆนี่พี่น้องได้เบิ่ง เห็นว่าพูดนะ
ใส่มาเป็ดใส่มา
พูดอยู่ฟังพูด
ใช่เรียนยังวะ
เหรียญ5เหรียญบาทเหรียญ10
เหรียญบาทก็ได้เหรอ
เหรียญหน้าบาทก็ได้
ยังไงเด็ก เด็กกระดาษ
หยอดดิ เนี่ยลองหยอดดูสิ ลองหยอดดูสิมันใช้ได้บ่น่ะ
มาเดี๋ยว
ถ่ายดิ
ตายตายตายไอ้จอยไอ้จอยกินเหล้าอีกแล้วกินเหล้าอีกแล้วไอ้จอยตื่นเช้าก็กินเหล้าตกบ่ายก็แก้เหล้าตอนเย็นมือก็กินเหล้าอีกเงินมีเท่าไหร่กินเหล้าแดกหมดไม่เคยเหลือพูดมาแล้วกูโมโหเดี๋ยวกูฟาดหัวมันด้วยสากกระเบือซะดิไอ้หัวมึงช่วยโอ้ยโอ้ยอย่า แม่เมียเปล่าจ้าเปล่าจ้าใจไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย แล้วไปนึกว่ามึงเถียงจะได้ฟาดกระบาลมือ
กี่ฟอนแล้วแล้ว
อย่ามา
โอ้ยตีไปอีก เอามาซื้อเมื่อกี้ไม่ได้กินจ้อย เอาถิ่มขยะเด้อขยะอยู่ใส่
ไหนใส่อ่ะ
พุ่นพุ่น นี่เนี่ย เอาไปถิ่มมันไป ไปเด็ด
นี่อันแล้วก็แล้วก็แล้ว
ก็ละ ครับยังไม่ทิ้งเลยเลยมาอย่างเดียวเลย
มาเร็วมาตีเด้อ
ให้ไปตีให้
ไปไปดี
มันต้องเดินเข้าข้างในไหม
โอ้โห
ดูพี่อาร์ตจะตีเอาพี่อาร์ตตีดูสิ
โอ้ย มา มาหนูมาทางนี้เดี๋ยว
โดนโดนไม้ตี <laughs> พี่อาร์ต
ทุกก่อน
สาธุก่อนน้องบอกให้สาธุ
โอ้ ไปแล้ว
โอ้ยแบบนี่ไงน้องตาลว่ะ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้มาก
ไม่มองไม่มอง เดี๋ยวเราไปชมอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้
<laughs> อาร์ต
เสียวมาแล้ว
อาร์ตเสียวหัวใจวาบ
โอ้จริงมาก นี่เหรอ ไม่เอาสั่นละ
บรรยากาศร้อนร้อน
วางเวงยังไง
บัวหลอนตาอันนี้
ไม่
หลอนตานั่นแหละย่างเดียวเลย
อืม
อ่ะเชียวอันนี้ย่างเดียว
จอดนี่จอดฟังนี่ มัดกี่ฟอร์ม
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย เอ้ย
เอา เนี่ย
จัดเลย
เดินไปแล้ว
เอาฮะ
เห็นไหมโดนทรมาน ทำบาปไง เห็นบ่ ขโมยไง ทำเป็นขโมยไง
หลานกลัว
เอาเสียใจนี่แหละนี่ โอ้ย เฮ้ยไดโนเสาร์
ไม่กลัวไม่โชว์อยู่กันหมดไม่กลัว
ขาอันดอมอะตอนนี้
มีคนกลัว
มีคนกลัว มีคนกลัวแล้วครับ
นี่เอาไปอย่าเบิ้งสอนนี่แหละ
<laughs>
สอนที่ว่าเสีย
ฮะ
น่ากลัวพี่น้องตาหยานกัก
ไหม
โอ้ ถ้าหยอดอันนี้นะ วิ่งเลยนะ
เฮ้ยอดยอดนี่แหละ
นี่พี่อาร์ตจะหยอดเลย
เคยทำบุญซื้อโลงศพ